สวัสดีค่ะ อาจารย์ฟ้า Cute Arts นะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยไม่ได้เห็นหน้ากันนะ เพราะว่าจะมาสอน การ วาดคิ้วในแผ่นหนัง นะคะ เพื่อเตรียมที่จะฝึกอันดับแรกนะคะ เราได้หนังมาแล้วปุ๊บ แบ่งมาข้างนี้ 0.5 แล้วก็ขีดไว้นะคะ แล้วข้างนี้เนี่ยมันหนังมันยาว 14.5 ใช่ไหม เราก็ 0.5 ขีดออกมาไว้เลย ก็ข้างนี้ขีดตรงที่ 0.5 แล้วข้างนี้ก็ขีดตรง 14 นะ เสร็จแล้วปุ๊บ ข้างนี้ มาถึงตรงนี้เราต้องการ 5.5 ส่วนนี้ก็เหมือนกัน เราต้องการ 5.5 เราต้องการคิ้วยาว 5.5 เราก็มาวัดข้างล่างค่ะ ข้างล่าง อันนี้มันเป็นแผ่นหนังยี่ห้อ GM นะ มัน มีโลโก้ติดนิดนึง แล้วก็ เดี๋ยวกัน เฮ้ย เราต้องเอาข้างนี้ 0.5 โอเค แล้วก็เรามุมนี้เราต้องการ 5.5 เสร็จแล้วเราก็ขีด ชึบ นะคะ ทำเป็นตารางเป็นช่องไว้เพื่อให้เราวาดคิ้วได้สวยงามแล้วก็เป็นระเบียบนะคะ เวลาฝึกก็จะได้แบบ สวยงามสะอาดตานะคะ โอเค พอเราได้ฝั่งนี้แล้วเนี่ย เราก็มาด้านนี้นะคะ แล้วก็ หาที่ 2 เซนค่ะ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 นะคะ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 เสร็จปุ๊บ เราก็ขีดจ้ะ ตีเป็นช่องไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะวาดคิ้วลงไปในช่องนะคะ ขีดก่อน โอเค นะคะ ได้แล้วแผ่นหนัง อันนี้สำหรับเตรียมที่เราจะวาดทรงคิ้วลงไป ทีนี้ต่อไปเดี๋ยวจะพยายามขยับกล้องเข้ามาใกล้ๆนะ ให้เห็น ว่า เราจะวัดยังไงต่อนะคะ โอเค น่าจะเห็นนะ ทีนี้ เราจะ ของฟ้าจะใช้เป็นสไตล์นี้นะ แล้วแต่แบบของคลิปอื่นอาจคลิปของคนอื่นอาจจะไม่เหมือนกัน ฟ้าจะลงมาจากจุดนี้นะคะ เราลงมา 0.9 0.9 แล้วไปด้านข้าง 3.5 ค่ะ นะคะ แล้วขึ้นด้านบน นะคะ 0.7 เดี๋ยวเขียนไว้ก่อน ตรงนี้ลงมา 0.9 นะ จุดนี้ 3.5 แล้วขึ้นมาตรงนี้ 0.7 แล้วก็จุดที่ตรงนี้ นะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกัน 0.9 นะคะ 3.5 แล้วขึ้นจาก 3.5 ไป 0.7 นะคะ ทีนี้ทั้งคิ้วอ่ะ คือถ้าเราจะทำงานให้มันดูสวยดูเป็นระเบียบนะ แนะนำว่าทั้งคิ้วอ่ะควรจะเป็นทรงเดียวกัน แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราแล้วคือแบบสมมติว่าเราทำแล้วใช่ไหม เราก็อยากจะโชว์งาน พอเราโชว์งานคิ้วที่มันเป็นทรงเดียวกัน มันจะทำให้ดูงานดูเป็นระเบียบนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากฝึกให้หลากหลาย เราก็สามารถแบบก็ฝึกได้ แต่ถ้าเราเผื่อว่าเราแบบอยากจะโชว์งานอะไรแบบนี้นะ ก็ จะได้ให้มันดูสวยเป็นระเบียบ ทีนี้เดี๋ยวบอกอีกนิดนึง ว่าถ้าเราจะวาดทั้งคิ้วแล้วอ่ะ เราจะวาดทรงคิ้วทั้งหนังอยู่แล้ว เราก็จุดไว้เลย อันนี้1ใช่ไหม0.9 นี่เราก็ลงมา 0.9 นะ ตรงนี้ลงมา 0.9 จุดไว้เลยเนาะ 0.9 จุดนี้ลงมา 0.9 จุดนี้ลงมา 0.9 อันนี้คือวิธีจุดให้ไวนะ แล้วพอ เห็นไหม พอมาถึง ด้านล่างสุด สุดอยู่ตรงไหน เดี๋ยวก่อน อันนี้ได้พอป่ะ 0.9 ตรงนี้ไม่พอไม่เป็นไรนะคะ โอเค ล่างสุดของเราคือคิ้วนี้ เราก็มา 3.5 ใช่ไหม ทีนี้เราไม่ต้องมานั่งจุดทีเดียวแล้ว เพราะว่าข้างบนเราก็มี 3.5 อยู่แล้วนะคะ เราก็จุดมาเลย เพราะว่ามัน 3.5 ทั้งแถวอยู่แล้วเนาะ ก็ทำให้เร็วขึ้นนะคะ เสร็จปุ๊บเราก็ค่อยมา 0.7 ตรงนี้นะคะ โอเค แล้วก็ค่อย 0.7 จุดแถวนี้เสร็จแล้วมาจุดข้างนี้ต่อนะคะ ก็มา 3.5 นะ แล้วก็ ลงมาเหมือนเดิม จุด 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 จุดนะคะ ตรงนี้ก็ 0.7 0.7 0.7 อย่าลืมนะ 0.7 นี่คือขึ้นจากจุดที่เราจุดไว้นะคะ ไม่ใช่ต่ำลงนะ 0.7 โอ้ย โอเค 0.7 แล้วก็ 0.7 อีกครั้งนะคะ ต่อมาเหลือตรงนี้ที่เป็น 0.9 เนาะ 0.9 นะ จุดเก้า 0.9 จุดเก้า 9.9 อันข้างล่างนี้ไม่มีละ อ่ะ เอ้ย มีอันนึง จุดเก้า โอเค เสร็จแล้วทีนี้วิธีการวาดคิ้วนะคะ วิธีการวาดคิ้วพอเราได้จุดทั้งหมดแล้วเนี่ย วิธีวาดจะเป็นแบบนี้ ถ้าใครแบบกลัวพลาดกลัวอะไร สามารถให้ใช้ได้นะ แต่พยายามแบบ ไม่ ถ้าคล่องมือเราไม่ต้องใช้บ่อยนะคะ ถ้าไม่คล่องก็สามารถใช้ไม้บรรทัดแบบนี้ได้ อันนี้คือคิ้วเส้นที่1 เวลาฟ้าสอนฟ้าจะสอนเส้นนี้ก่อน คิ้วเส้นที่1นะคะ คิ้วเส้นที่1ไล่ไปนะคะ แล้วก็ให้เส้นคิ้วเนี่ยมันคม คมคือให้มันเป็นเส้นเดียว ไม่ใช่แบบนี้อ่ะ เดี๋ยวกันนะ ไม่ใช่แบบเนี้ย ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่แบบนี้ ไม่ใช่เส้นแตกๆแบบนี้นะคะ แต่ให้เป็นคิ้วแบบ เส้นนิ่งๆ เส้นเดียวแบบนี้นะคะ ใกล้ๆอีกนิดนึง โอเค ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเขียนดินสอไม่ได้ อ่ะ ต่อมา พอมาถึงจากจุดนี้ จะไปหาจุดนี้นะคะ ให้ มีความโค้งนิดๆนะ โค้งแบบเหมือนภูเขาต่ำๆนะคะ โค้งไปหาจุดนี้ นี่คือคิ้วเส้นที่2นะคะ ต่อไปคิ้วเส้นที่3ค่ะ จากจุดโก่งไล่ลงมานะคะ นะคะ ต่อไปคิ้วเส้นที่3ถ้ากลัวจะแบบ เฮ้ย เส้นไม่ตรงหรือเปล่า อาจจะประไว้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวให้ดูว่าการใช้ไม้บรรทัดลากกับการที่แบบ เราเขียนมือนะ มันต่างกัน อันนี้มันดูแบบมีความนุ่มนวลกว่านะ อันนี้มันจะดูแข็งๆกว่านิดนึง นะคะ ประมา โอเค นี่ก็ได้ทรงคิ้วสำหรับฝึกสักคิ้วแล้วนะคะ ต่อมาข้างนี้เหมือนเดิมค่ะ ประมาก่อนก็ได้ เห็นไหมเอ่ย โอเค คิ้วเส้นที่1นะคะ คือ คิ้วเส้นข้างล่างเนาะ คิ้วเส้นที่2จากจุดนี้มาถึงจุดนี้เป็นภูเขาต่ำๆนะคะ เป็นโค้งนิดๆนะคะ เดี๋ยววันนี้สอนทรงนี้ก่อน แล้วก็วันหน้าเดี๋ยวค่อยมาสอนทรงอื่นๆเนาะ ตรงนี้ถ้ากลัวไม่ชัวร์ก็ ประค่ะ ประไว้ เราจะวาดจากตรงนี้ เราจะวาดเส้นนี้ก่อน หรือเส้นนี้ก่อนก็ได้นะ เส้นนี้ก่อน หรือเส้นนี้ก่อนก็ได้เนาะ โอเค เนี่ยค่ะ เราก็วาดฝึกวาดไปเรื่อยๆนะคะ คิ้วเส้นที่1 คิ้วเส้นที่2นะคะ คิ้วเส้นที่3นะคะ อย่างตัวหนังตัวเนี้ย ถ้าเราจุดไว้แบบนี้แล้วอะ มันก็จะได้ทรงเดียวนี้แล้วแหละเนาะ แต่ถ้าเราอยากได้ทรงอื่นอะ เราก็สามารถปรับนะคะ ปรับจุดโก่ง ปรับอะไรได้หมดนะคะ วาดนะคะ นี่เนาะ วาดแบบให้เส้นมันชัดเจนนะ ให้เส้นมันคมชัดว่า เราเอาเส้นไหนนะคะ เอาอันนี้ลืมจุด เนี่ย ถ้าเราจุดไว้นะ มันก็จะเร็วนะคะ มันก็จะเขียนได้ไวเนาะ ถ้าเราแบบมานั่งจุดทีละอันนะ มันก็ช้า คิ้วเส้นที่1 คิ้วเส้นที่2นะคะ คิ้วเส้นที่3อันนี้ยังใหญ่ อันนี้ยังดูใหญ่ไปนิดนะ แบบคือความอ้วนของเส้นอะ ไม่อยากให้มันอ้วนอย่างนี้มาก แบบนี้นะคะ ไม่ยากใช่ไหม ลองทำกันดูนะคะ เดี๋ยวขอตัววาดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเสร็จแล้วมาโชว์ให้ดู วาดมาจะถึงอันสุดท้ายแล้วนะคะ คู่สุดท้ายแล้ว อ๋อ แนะนำเรื่องแผ่นหนังนิดนึงนะคะ แผ่นหนังอันนี้เนี่ย มันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะแบบ ฝืดๆนิดนึงอ่ะนะคะ อันนี้เหมาะกับ คิ้วพวก สไลด์ ฝึกทำพวกสไลด์ฝุ่น ออมเบร พวกคิ้วทึบทั้งหลายนะคะ คิ้วสไลด์แบบนี้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าจะฝึก คิ้วลายเส้นนะคะ ตัวนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นหนังนิ่มก็จะแบบลื่นมือนิดนึง ฟ้าจะชอบใช้หนังนิ่มเนาะ มีหนังอีกแบบนึงเป็นหนังแบบนิ่ม โอเค อันนี้เสร็จแล้วเห็นไหมนะคะ เดี๋ยวถ้าใครจะฝึกนะคะ ยังไงลองฝึกตามนี้ดูนะคะ ลองวาดตามนี้ดูนะ อันนี้เป็นการเตรียมคิ้ว ในแผ่นหนังเทียมนะคะ สำหรับที่เรา จะฝึกสักคิ้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคิ้ว สไลด์ฝุ่นหรือว่าคิ้วลายเส้นเนี่ย ก็สามารถทำแบบนี้ ทำทรงแบบนี้ไว้ได้ แต่ถ้าบางทีเป็นคิ้วลายเส้น อาจจะงงๆกับตัวนี้นิดนึงนะคะ อาจจะต้องแบบมาลบไอ้เส้นนี้ออกนิดนึงเนาะ โอเค อันนี้ก็เป็นการ เตรียมหนังนะคะ สำหรับฝึกสักค่ะ ก็ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะ เอาไว้ใครจะฝึกนะคะ ฝึกบ่อยๆนะคะ ก็ลองวาดตามนี้ดู ขอบคุณมากค่ะ